ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ตอนนี้สถานการณ์ในผืนแผ่นดินเขมรเนี่ยมันเป็นตามที่ทางสื่อต่างๆได้ออกมานำเสนอจริงว่ามันมีข่าวแพร่สะพัดว่าจะมีการรัฐประหารซ้อน เพราะฮุนเซนเนี่ยตอนที่ได้มาวางแผนในการที่จะเคลื่อนกำลังทหารมาสร้างเรื่องสร้างราวให้ เหตุการณ์ในพื้นที่ตามแนวเขตชายแดนไทยนี่มันทวีความรุนแรงเกิดขึ้นและมันจะทำให้เกิดความแตกแยกกันเกิดขึ้นระหว่างคนไทยกับคนเขมรเนี่ย ฮุนเซนมันวางแผนผิดพลาด
ด่วนฮือเขมรปฏิวัติโค่นล้มตระกูลฮุนเผยขุมกำลังสำคัญในเขมรจ่อผงาดยึดอำนาจป่วนไทยสร้างคะแนนนิยมผิดพลาดพาล่มทั้งตระกูลล่าสุดค่ะกระแสปฏิวัติโค่นล้มอำนาจตระกูลฮุนได้เริ่มร้อนแรงขึ้นมาอีกครั้งภายหลังจากที่สองพ่อลูกฮุนเซนและก็ฮุนมาเน็ตผู้นำกัมพูชาหาเหตุสร้างสถานการณ์ก่อกวนชายแดนไทยอย่างขมักเขม้นจนอดคิดไม่ได้ว่านี่เป็นการหาเหตุสร้างผลงานให้กับฮุนมาเนตผู้ที่เป็นนายกรัฐมนตรีกัมพูชามาเกือบ2ปีแต่ยังไม่มีผลงานเข้าตาประชาชนใช่หรือไม่และยิ่งเขมรค่ะมีการถอยแล้วก็ทำการกลบคูเลตก็ยิ่งทำให้คำโม้ที่มีการบอกว่าเป็นแผ่นดินของเขมรยิ่งกระพือความไม่พอใจให้กับชาวเขมรมากยิ่งขึ้นซึ่งก็ล้วนกระทบค่ะต่อคะแนนความนิยมในตัวสองพ่อลูกที่ก็ลดต่ำลงเรื่อยๆล่าสุดค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการโค่นล้มอำนาจของตระกูลฮุนด้านอดีตทหารพลร่มกองพันจู่โจมศูนย์สงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีและอดีตหัวหน้าชุดกองร้อยทหารพรานที่ 4508 จังหวัดนราธิวาสได้มีการออกมาให้ข้อมูลไว้อย่างน่าสนใจในหัวข้อด่วนลือสะพัดทั้งพนมเปญทหารเขมรเตรียมปฏิวัติโค่นล้มตระกูลฮุนหลอนหนักแอบส่งตัวแทนเจรจากับลาวบางช่วงค่ะบอกว่ามีข้อมูลชั้นลึกชั้นความลับที่ได้รับมาจากฝั่งกัมพูชาจะมาเล่าให้ฟังกันซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวลือสะพัดกันทั้งพนมเปญซึ่งเป็นเมืองหลวงของกัมพูชาว่าเกิดสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจอาจเกิดปฏิวัติในกรุงพนมเปญอดีตทหารบอกว่าตนได้ยินเรื่องนี้จึงมีการไปหาข้อมูลข่าวสารจากฝั่งเขมรและจากพรรคพวกพี่น้องที่อยู่ในฝั่งเขมรก็ได้ทราบว่าตอนนี้ในแผ่นดินของเขมรเป็นไปตามที่สื่อออกมานำเสนอจริงๆว่าจะมีการรัฐประหารซึ่งเรื่องนี้ทำให้ผู้นำเขมรอย่างฮุนเซนไม่กล้าอาศัยอยู่ในบ้านของตัวเองซึ่งตั้งอยู่ในกรุงพนมเปญทั้งที่ก็เป็นสถานที่ที่มีกองกำลังคุ้มกันอย่างแน่นหนาตลอด 24 ชั่วโมงและก็มีญาติพี่น้องของตนเองอยู่ที่บ้านหลังนี้ แต่กลายเป็นว่าฮุนเซนได้มีการพาภรรยาลูกหลานญาติพี่น้องออกจากบ้านที่กรุงพนมเปญไปอาศัยอยู่ที่บ้านเกิดคือที่จังหวัดกันดารซึ่งก็เป็นจังหวัดหนึ่งค่ะทางภาคใต้ของประเทศกัมพูชาโดยฮุนเซนค่ะได้มีการยกทีมงานต่างๆไปตั้งวอร์รูมอยู่ที่เมืองกันดารด้วยเพื่อที่จะวางแผนตอบโต้กลุ่มต่อต้านจากเรื่องนี้ก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำเขมรเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันมากขึ้นโดยในเขมรมีหลายกลุ่มที่พร้อมจะลุกขึ้นมาแย่งชิงอำนาจของฮุนเซนและฮุนเซนเองก็ไม่สามารถที่จะควบคุมกองทัพเขมรได้อย่างเบ็ดเสร็จโดยกลุ่มที่มีขุมกำลังอำนาจสามารถลุกขึ้นมาโค่นล้มอำนาจฮุนเซนได้ก็คือกลุ่มอำนาจของนายพลเตียบันที่ก็มีกองกำลังทหารอยู่ในอำนาจเป็นจำนวนมากมีศักยภาพที่จะลุกขึ้นมาปฏิวัติฮุนเซนได้และทหารในกองทัพเขมรตอนนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกน้องของตระกูลเตียแม้ฮุนเซนจะมีการตั้งหน่วยพยัคฆ์บินขึ้นมาคุ้มครองตระกูลฮุนซึ่งก็เป็นหน่วยค่ะที่ได้มีการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ดีๆกว่าของกองทัพเขมรแต่กองกำลังของหน่วยพยัคฆ์บินก็ยังมีไม่เพียงพอถ้าเทียบกับกองกำลังของกองทัพเขมรซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในมือของตระกูลเตียและอีกกลุ่มที่มีความเป็นไปได้ในการปฏิวัติโค่นล้มอำนาจตระกูลฮุนก็คือกลุ่มสถาบันกษัตริย์ของเขมรซึ่งตอนนี้ความเชื่อความศรัทธาในตัวสถาบันได้ถูกปลุกขึ้นมาโดยเฉพาะบุตรของสมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์ที่ก็ได้มีการกระโดดลงมาเล่นการเมืองชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกับทางตระกูลฮุนที่ตอนนี้ชาวเขมรต่างก็ศรัทธาหม่อมเจ้านโรดมจักราวุธอย่างมากหลายคนพร้อมที่จะเลือกเจ้านโรดมจักราวุธขึ้นมาเป็นผู้นำของประเทศเขมรและก็ยังมีกลุ่มทหารที่เป็นสายเก่าของสถาบันกษัตริย์เขมรที่ยังมีความจงรักภักดีต่อสถาบันก็ยังพร้อมที่จะลุกขึ้นมาเช่นกันและก็ยังมีกลุ่มที่นายทหารอดีตมีความสนิทสนมกับทางเวียดนามซึ่งกลุ่มนี้ฮุนเซนไม่ไว้วางใจทำให้นายทหารกลุ่มนี้ถูกปลดออกไปเป็นจำนวนมากหรือว่าอาจจะถูกเปลี่ยนอำนาจไม่ให้สามารถมาควบคุมทหารซึ่งก็แน่นอนว่าได้สร้างความไม่พอใจให้กับทหารกลุ่มนี้ก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมาหักกับฮุนเซนเช่นกันและก็อีกกลุ่มก็คือกลุ่มเขมรแดงที่ก็มีความป่าเถื่อนปลิดชีพชาวเขมรไป 1.5 ถึง 3 ล้านคนก็ยังมีอยู่ในเขมรไม่ได้หายไปไหนยังคงมีการคุมอำนาจตามแนวชายแดนก็เป็นกลุ่มที่พร้อมจะลุกขึ้นมาโค่นล้มฮุนเซนพร้อมกับมีการเน้นย้ำว่าข้อมูลที่เล่ามานั้นมาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้และยังบอกว่าฮุนเซนได้มีการส่งตัวแทนจากกระทรวงการต่างประเทศไปประเทศลาวเมื่อวันก่อนเพื่อที่จะไปขอความร่วมมือจากทางฝั่งลาวขอให้ลงนามร่วมประณามประเทศไทยว่าประเทศไทยได้มีการลุกล้ำอธิปไตยของเขมรใส่ร้ายประเทศไทยเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้แต่ทางฝั่งลาวไม่เอาด้วยปฏิเสธเขมรอย่างสิ้นเชิงซึ่งก็เป็นข้อมูลจากฝั่งสปป.ลาวเรียกว่างานนี้ฮุนเซนดิ้นสุดๆอย่างไรก็ตามค่ะเรื่องนี้ยังพบกับข้อมูลที่น่าสนใจ ซึ่งสื่อกรุงเทพธุรกิจค่ะเคยมีการลงเอาไว้เมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมาเกี่ยวกับบ้านใหญ่ที่ถืออำนาจในเขมรโดยก็เป็นการชี้ให้เห็นว่าไม่ได้มีแค่ตระกูลฮุนเท่านั้นที่มีอำนาจแต่ยังมีตระกูลที่เป็นบ้านใหญ่อยู่อีกนั่นก็คือบ้านใหญ่ตระกูลเตียสมเด็จพิชัยเสนาเตียบันซึ่งก็เป็นหนึ่งในบ้านใหญ่กัมพูชาที่แชร์อำนาจกับซุ้มบ้านใหญ่สมเด็จฮุนเซนซึ่งทุกวันนี้เตียบันยังคุมกลาโหมโดยมีการส่งไม้ต่อให้ลูกชายและหลานชายเตียบันเป็นนักการเมืองและก็นักการทหารกัมพูชาที่พูดไทยได้คล่องเนื่องจากมีรากมาจากคนไทยเกาะกงครอบครัวของเขาสื่อสารกันด้วยภาษาถิ่นตราดอันเป็นภาษาพื้นเมืองของจังหวัดเกาะกงซึ่งก็ผูกพันแนบแน่นกับคนไทยในอำเภอคลองใหญ่และอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดปัจจุบันในเกาะกงมีชาวไทยอยู่ในเกาะกงเพียง25% เท่านั้นซึ่งรวมถึงครอบครัวเตียบันและใส่ภูทองที่มีเชื้อสายจีนโดยช่วงปีพ.ศ. 2516 ถึง 2522 ช่วงที่เขมรแดงยึดครองดินแดนกัมพูชาส่วนใหญ่ได้สำเร็จก็ได้ทำการอุกอาจค่ะและก็ป่าเถื่อนต่อผู้คนเตียบันพร้อมด้วยพลพรรคไทยเกาะกงส่วนหนึ่งจึงมีการอพยพข้ามแดนมายังบ้านไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดจึงมีโอกาสค่ะได้พบกับหน่วย 315 ซึ่งก็เป็นกำลังพลค่ะที่ขึ้นตรงต่อศูนย์อำนวยการกองทัพบกในความรับผิดชอบของพลเอกชวลิตยงใจยุทธทำให้เตียบันและก็พรรคไทยเกาะกงมีสัมพันธภาพอันดีต่อพลเอกชวลิตยงใจยุทธและพลเอกวิชิตยาทิพย์ซึ่งก็ถูกส่งไปปฏิบัติราชการลับในกัมพูชาเตียบันค่ะมีความสามารถทางทหารมีความสัมพันธ์อันแนบแน่นกับใส่ผู้ทองและนายทหารระดับสูงของไทยเป็นจำนวนมากทำให้เขาสามารถดำรงอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ได้แม้ว่าสื่อมวลชนต่างประเทศจะมองว่าใส่ภูทองถูกลดความสำคัญลงแต่ปีพ.ศ. 2538 ที่ใส่ภูทองถูกย้ายไปเป็นคณะกรรมการตรวจสอบของพรรคประชาชนกัมพูชาอีกทั้งสุขภาพก็ทรุดโทรมและใช้เวลาส่วนใหญ่ในประเทศไทยขณะที่เส้นสายของฮุนเซนและเจียซีมมีมากขึ้นซึ่งก็น่าจะส่งผลกระทบต่อเตียบันแต่ในเวลาเกือบ2ทศวรรษเตียบันก็ยังคงรักษาสถานะของตัวเองได้เป็นอย่างดีและพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนียังทรงมีพระราชกฤษฎีกาพระราชทานบรรดาศักดิ์แก่พลเอกเตียบันเป็นขุนนางชั้นสมเด็จสมเด็จพิชัยเสนาเตียบันเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2560 และเตียบันค่ะยังเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเสียมราฐสังกัดพรรคประชาชนกัมพูชาในการเลือกตั้งทุกครั้งที่ผ่านมาอีกด้วย นอกจากนี้ค่ะเตียบันยังมีน้องชายคนเล็กคือพลเรือเอกเตียวินเป็นผู้บัญชาการทหารเรือมาอย่างยาวนานก่อนที่จะมีการส่งต่อให้กับลูกชายพลเรือโทเตียโซคาเป็นผบ.ทร.เมื่อปลายปี 2567 และในปีพ.ศ.
2566 เตียบันได้มีการส่งต่อตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้กับเตียเซนฮาก็เหมือนกับที่ฮุนเซนมีการมอบตำแหน่งนายกให้กับลูกชายอย่างฮุนมาเนตและก่อนหน้าที่เตียเซนฮาจะมารับตำแหน่งรองนายกควบรัฐมนตรีกลาโหมเขายังเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเสียมราบซึ่งก็มีอิทธิพลค่ะในหลายจังหวัดด้านที่ติดกับทะเลอ่าวไทยโดยเฉพาะจังหวัดเกาะกงและจากข้อมูลทั้งหมดนี้คุณผู้ชมคะก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเกิดการรัฐประหารในประเทศกัมพูชาจริงหรือไม่ท่ามกลางคะแนนความนิยมของตระกูลฮุนที่หล่นหวบและใครคือผู้ปฏิวัติเขมรต้องมาดูกัน
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ